ายคือเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า สาวกผู้ใกล้ชิดนึกออกไหมครับ <laughs> เบื้องซ้ายก็คือพระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์ นะฮะ อันมากล้น ส่วนทางด้าน พระสารีบุตรก็คือผู้มีปัญญาอันมากล้น นะรองจาก พระพุทธเจ้าก็แล้วกัน โอเคนะ ไอ้ส่วนคนที่มีฤทธิ์ มาก มากกว่าใครๆ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ยกย่อง นะไปยกทีหลัง นั่นคือใครเลยวะฮะ ฤทธิ์สูงมากก็คือมากกว่าใครทั้งหมดในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหมดคือ ใครเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนึกชื่อก่อน จำไม่ได้ละ
ก็มีโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ
อ๋ออันนี้ ไม่ใช่คนที่ว่านี่โอเคนี่คือปัญจวัคคีย์
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งครับ เพื่อนเขาท่าน กำลังเติมให้คุณลุงอยู่ครับ
เดี๋ยวลุงพูดเสมอเนี่ย ลุงพูดทีหลังว่าก็คือ พระอรหันต์พระองค์สุดท้ายเนี่ยเข้าไปอยู่ที่มืดเนี่ย
พระมหากัสสปะ
พระมหากัสสปะ นั่นนะผู้ที่มีฤทธิ์เดชมากที่สุด ก็คือพระมหากัสสปะ ทำไมจึงไม่เอาไม้มาไว้อยู่ใกล้ๆ เป็นพุทธสาวกที่ใกล้ชิดนี่ คล้ายๆกับว่า คนเก่งที่สุด <laughs> นึกออกไหมครับ พระเจ้าจะไม่ใช้ ใช้คนรองเก่ง งงไหมครับ นี่เป็นความเฉลียวฉลาดของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะ คือ ใช้คนรองเก่งก็เหมือนกับจะฝึกคนรองเก่งให้เก่งเหมือนกับ พระพุทธองค์เลือกไว้อย่างเงี้ย ส่วนพระพุทธองค์เลือกไว้แล้วก็ เป็นที่รู้กัน พระพุทธเจ้ากับพระมหากัสสปะเป็นที่รู้กันทันที นะ มันจะเสมอกันอยู่แล้วประมาณนั้นนะครับ ถ้าอยู่ต่ำกันก็คือประมาณสัก1 เซนติเมตรกันแล้วกัน ส่วนโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเนี่ย ต่ำจากพระพุทธเจ้าประมาณสัก เอาสัก5 เซนกันแล้วกันอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ก็เลยไว้ข้างตัวซ้าย ส่วนพระมหากัสสปะเอาไว้เป็นอะไร <laughs> คล้ายๆกับพอเวลาสิ้นสุดแล้วก็ อะไรพอเวลาจะมอบอะไรต่างๆให้กับ ใครดูแลก็ต้องเป็น พระมหากัสสปะ สุดท้ายพระมหากัสสปะก็มาถวายพระเพลิง พระพุทธเจ้านั่นเอง เห็นไหมครับ งงไหมครับไม่งงเนาะตรงนี้ สำหรับท่านที่เป็นกลุ่มพุทธะ สาย